สวัสดีค่ะวันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆค่ะ
มาเม เดือนนี้มาเคลียร์กัน นี่ <laughs> เปิดมาเลย
มีอะไรจะต้องเคลียร์บอกสิ
เดือนนี้เป็นเดือนวินาศ
ค่ะ
ที่มีดาวมฤตยู ดาวมฤตยูก็คือดาวเขาเรียกว่าเป็นในจังหวะที่เลขศูนย์หมุนนำพาเอาสิ่งไม่ดีสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชีวิตหรืออะไรต่อมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันจบเราไม่จบมานานแล้วเรารู้สึกว่ามันค้างคาในชีวิตถ้าตรงเนี้ยไม่เคลียร์แล้วก็ชีวิตฉันเดินต่อไม่ได้แน่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจบจากบางคนก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันชัดเจนหรือบางคนมีการย้ายที่อยู่อาศัยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยต้องย้ายที่ทำงานต้องทำอะไรที่มันต้องจบจากอีกสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มใหม่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งมันต้องเกิดในช่วงเวลานี้ถ้าคุณไม่เกิดในช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณค้างคาไป แล้วทำให้ไปต่อไม่ได้การไม่จบเนี่ยมันทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ให้คุณรู้ไว้เลยเมมฤตยูมาช่วยหันแปรเอาสิ่งร้ายๆออกไป หมุนเวียนเอาสิ่งดีๆเข้ามาลมตอนนี้เปลี่ยนทิศทางแล้วเปลี่ยนทิศทางลมทิศทางแดดแล้วเพราะฉะนั้นเมย์จะอยู่แบบเดิมไม่ได้เราจะเป็นนิวเมย์แล้ว
ริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะในทางศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยนะคะเดือนพฤษภาคมสำคัญมากเลยเดือนเนี้ยที่คุณเห็นอยู่เนี้ยที่คุณจะได้ยินเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเป็นเดือนที่
จาก ค่ะ อ่ะ
Big Five ทำงาน Connect ร่วมกันทั้งหมดทำให้เกิด Turning Point หรือว่าจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตค่ะ Big Five คือดาวยูเรนัสดาวเนปจูนดาวพลูโตดาวเสาร์แล้วก็ South Node กับ North Node ทำงานร่วมกัน แล้วก็มีผลกันมากๆสำหรับเดือนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ตั้งใจมากๆริต้าบอกไว้แล้วตั้งแต่แรกๆว่ามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยแหละจุดพีคเลยค่ะ
ใช่ ช่วงนี้แหละบอกเลยว่าสดๆเลยเริ่มกันในวันที่2พฤษภาเลย
ค่ะ
2พฤษภาดาวพุธเด
คิะ
น่ไปอยู่ในเรือนการงานคือเราบอกเลยว่าการเดินถอยหลังกลับไปเนี่ยนะ
ค่ะ
เราต้องคิดก่อนว่าดวงดาวเดินถอยหลังเนี่ยเขาเดินไปแล้วเขาถอยไปอีกหรือพักหรืออะไรยังไงเขาเดินไปเพื่อหยุดชะลอแต่ไม่ใช่เป็นการพักเป็นการเดินหน้าแบบช้าๆการถอยหลังกลับไปเพื่อที่จะเริ่มต้นสตาร์ทใหม่นั่นคือการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างในเรื่องอะไร งานค่ะคุณและงานไปอยู่ลาภะแล้วเป็นราชาโชคด้วยแสดงว่างานที่คุณกำลังทำอยู่วันที่2พฤษภาเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขแก้ปัญหาแต่อย่าเพิ่งตก
แก้ไขให้มันได้โชคไงคือไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลว่ามันงานมันจะต้องผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่ทำให้มันไม่โอเคหรือเปล่าแต่ก็คือกลับไปดูอีกรอบหนึ่งว่าเราบกพร่องตรงไหนแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นมาแล้วมันก็จะได้รับสิ่งที่ดี
อย่าเพิ่งตกใจ ใช่มันจะมีงานแก้ไขหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณส่งไปแล้ว
ค่ะ
โดนตีกลับมานิดนึงผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าอีกนิดนึงนะกำลังดีแล้วเชียวแต่อยากให้เพิ่มอะไรเข้าไปอีกนิดนึง
ค่ะ
แล้วถอยแค่ไม่กี่วันจากวันที่2ถอยไปถึงวันที่5เท่านั้นพอวันที่6ก็เดินหน้าแล้วคือแค่ไม่กี่วันช่วงนี้มันเหมือนเราเปิดมาต้นสัปดาห์มีงานแก้ไขพอวันที่6ปลายสัปดาห์วันศุกร์เดินหน้าแล้วช่วงนี้เป็นช่วงการแก้ไขของงาน
ใช้คำว่าทบทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสตอนนี้การเดินถอยหลังของดาวพุธไม่ได้ทำร้ายเมย์เลยตอนนี้จังหวะเมย์ดีมาก new เมย์กำลังจะเกิดขึ้นบางคนไปแก้เคสอย่างนี้นะบางคน new เมย์ที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาเนี่ยอาจจะมีการอะไรเปลี่ยนผมทรงใหม่ มีการทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเองเปลี่ยน character ตัวเองเพิ่มความสดใสให้ตัวเองต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาเนาะมาต่อกันในวันที่4พฤษภาเลยค่ะดาวศุกร์
ค่ะ
เดินเข้ามาทับตัวเลยโอ้โหแล้วคู่นี้นะเราบอกเลยว่า63เนี่ยนะทับตัวเป็นคู่ที่บ่งบอกถึงการได้รับอะไรที่ทวีคูณเช่นในเวลานี้หลังจากวันที่4พฤษภาไปคุณจะได้รับการเงินที่ทวีคูณความโชคดีที่ทวีคูณหรือบางคนกำลังคุยเรื่องตำแหน่งอยู่ดีๆได้มาง่ายได้เลยผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษเพราะอะไรนี่ดาวผู้ใหญ่เป็นราชาโชคในเรือนลาภะลาภะเป็นเดือนลาภและเสน่หาทำให้ปีนี้ทั้งปีเลยเมย์มีแต่ความโชคดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งคิดจิตตกถ้าเมื่อไรคุณจิตตกปุ๊บเขาเรียกว่าพลังงานลบเข้ามาแทนที่เลยทำให้เชื้อโรคเข้ามาถึงเราได้เนี่ยทำร้ายเราได้ปุ๊บทำให้ตัวเราอ่อนแอไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าให้อะไรมาทำให้คุณอ่อนแอเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ยิ้มไว้ในทุกเรื่องเลยนะ
อืม ภูมิต้านทานต้องดี
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นดวงดาวเนี่ยเขามาช่วยเหลือแล้วถ้าเราช่วยเหลือตัวเราเองด้วยเนี่ย double ของ double เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเมย์ในไม่ช้าเนาะมาต่อกันในวันที่6พฤษภาอย่างที่เล่าเมื่อกี้ไงไม่กี่วันดาวพุธเดินหน้าแล้วเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะตอนนี้สว่างแล้วแก้งานเสร็จแล้วเอาไปส่งตอนนี้โอ้โหผ่านแล้วผู้ใหญ่ก็
ค่ะ ค่ะ
happy ก่อนหน้านี้ก็เรียกไปชื่นชมแหม
อ่า
ต่างๆนานาแล้วก็มีหนำซ้ำการเงินการทองก็ดีใครทำงานพิเศษยิ่งคนขายของนะเดือนนี้บอกเลยว่าขายดีเป็นพิเศษด้วยหรือขายได้หลายทางเช่นบางคนไปขายในโซเชียลออนไลน์ในเฟซใน
ค่ะ อ่า
TikTok นี่คือทำงานได้รายได้หมดทุกทางเลยอ่ะ
ค่ะ
ฉันขายอยู่ที่ทำงานฉันก็ขายได้อ่ะพอเลิกงานปุ๊บฉันไปขายหน้าร้านฉันก็ขายได้กลับมาขายที่ออนไลน์ฉันก็ขายได้ขายได้ทุกอย่างทุกวันเนี้ยของเต็มบ้านเลยขายทั้งวันกลับมาปุ๊บฉันก็แพ็คของส่งหรืออะไรต่างๆรู้สึกว่าปีนี้ทั้งปีรายได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ให้ดีๆเข้าไว้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อกันในวันที่10พฤษภาเลยค่ะดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแต่ตำแหน่งเขาเป็นนิดเราไม่ต้องกลัวดาวอังคารดวงนี้เขามาจากดาวอริ
ค่ะ อืม
กดุมพะลาภะโอ้โหรายจ่ายเริ่มต้นจากวันที่10พฤษภารายจ่ายไปในเรื่องต่างๆเช่นบางคนจ่ายไปเพื่อลงทุนเอาของมาสต็อกไว้บางคนจ่ายไปเพื่อซ่อมแซมบ้านนู่นนี่กระจุกกระจิงหรือบางคนจ่ายไปภาระในครอบครัวหรือบางคนต้องจ่ายเพราะว่าดิวมันถึงเวลาต้องจ่าย
อ่า
หลายๆสิ่งหลายอย่างเหมือนมันมีการวางแผนการจ่ายอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหา
อืม
แล้วดาวอังคารเดินหน้าตลอดไม่ได้มีผลร้ายเลยนะมาต่อกันในวันที่15พฤษภาเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศสัมพันธ์อะไรศาสตร์ช้าหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจจะรู้สึกว่า เพื่อนที่ทำงาน
อ่า
หรือแม้แต่คนที่ฉันร่วมงานด้วยหรือลูกค้าช่วงนี้จุกจิกจังเลยเนาะมีนู่นมีนี่มีนั่นระวังความเขาเรียกว่าวุ่นวายใจดีกว่าไม่ถึงขั้นเสียหายเพราะอะไรเพราะมฤตยูอยู่กับดาวอาทิตย์ลบกับลบเนี่ยเป็นบวกแน่นอนทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะมีความวุ่นวายใจหรืออาจจะมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากใครตัวเราเอง
อืม อืม
อาจจะนำความผิดพลาดเพราะดาววินาศมาทับตัวอยู่ในช่วงเวลานี้เราอาจจะแพ็คของส่งไปผิด
อ่า
แล้วเราก็ต้องไปขอโทษลูกค้าอย่าเพิ่งมีอารมณ์อย่าเพิ่งหงุดหงิดอย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้นหรือแม้แต่เราส่งงานให้เพื่อนร่วมงานเราส่งผิดเองเขาเรียกว่ามีข้อมูลผิดๆไปให้เขาหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรวจทานทบทวนของสิ่งที่ตัวเองทำก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปมองความผิดพลาดเป็นประเด็นใหญ่ตอนนี้เราแก้ไขได้เนาะ
อืม
มาต่อกันในวันที่19พฤษภาเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวเกตค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ช้าคือเมื่อกี้ว่าวุ่นวายแล้วนะ แสดงว่าพอหลังกลางเดือนไปเนี่ยความวุ่นวายมาเต็มคุณต้องตั้งสติให้ดีแต่ดาวเกตเข้ามาช่วยในเรื่องอะไรรู้ไหม ลูกค้าลูกขายจะมากขึ้น จะทำให้รู้สึกว่าจากที่ขายของดีอยู่แล้วถึงแม้จะมีความยุ่งยากเข้ามาในช่วง15 16 17 18 19เนี่ยก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเต็มที่เลยทำให้คุณรู้สึกว่าฉันก็ยังแก้ไม่จบเลยนะแต่ก็มีเขาเรียกว่า
ก็เหมือนคัดกรองมาแล้วตอนนั้นก็คืออาจจะตะลุมบอนเต็มไปหมดยังไม่รู้ว่าใครเป็นแบบไหนยังไงต้องการยังไงอะไรยังไงตอนหลังก็เหมือนกับว่าโอเคจัดระบบแล้วจัดแถวแล้วจัดแถวแล้วอ่ะแถวแบบนี้แถวนี้แบบนี้แถวนี้แบบนี้แถวนี้ก็คือจัดระบบระเบียบให้มันง่ายขึ้น
จัดแล้ว แต่ว่าคนก็เข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนเข้ามาตลอดคุณเองอ่ะจะต้องทำตัวให้สดใสเข้าไว้จะต้องยิ้มหวานๆเข้าไว้จะต้องไม่เหวี่ยงไม่วีนและที่สำคัญเมย์จะเป็นคนยังไงรู้ไหมคือพอมันผิดพลาดอย่างที่หนึ่งคุณจะรู้สึกเลยว่าจิตคุณจะตกอย่างนี้เลยคุณจะรู้สึกแบบเหมือนคิดไปต่างๆนานาไม่ต้องคิดความคิดช่วงนี้ไม่ว่างไม่ต้องคิดเลยพอผิดพลาดปุ๊บแก้ไขผิดพลาดปุ๊บเอาใหม่ผิดพลาดปุ๊บเอาใหม่คือพยายามให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลาพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วยในช่วงเวลานี้แล้วคุณจะไปต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานบวกๆสำหรับคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า คือมันจะมีการแก้ไขมันจะมีบางสิ่งให้เราแก้ไขแล้วมันจะแก้ไข แล้วลุล่วงไปได้เหมือนกับว่ามันเป็นการบ้านอ่ะ มันเหมือนเป็นการบ้านคือถ้าไม่ได้ทำการบ้านถ้าไม่ได้ทบทวนถ้าไม่ได้แก้ไขโจทย์ตรงเนี้ยมันจะก้าวข้ามไปยังไม่ได้
มันเหมือนความ
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องคิดว่าใช้คำว่าเป็นโอกาสในการแก้โจทย์แล้วกันค่ะ
ใช่มันเหมือนความผิดพลาดตรงนี้เป็นบทเรียนทำให้คุณต้องแก้ระบบทั้งหมดเลยทำไมฉันส่งของผิดอ่ะก็มาดูในระบบว่าทำไมแล้วคุณก็จะได้เอาความผิดพลาดนี้มาเป็นบทเรียนให้เดือนหน้าฉันไม่ทำผิดแล้วตอนที่มีลูกค้ามาเยอะๆจะได้ไม่ผิดใช
อืม แล้วคราวนี้ก็จะยาวๆไปละ ส่บาย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาคุณรับได้หมดเลยแต่มันจะเริ่มต้นจากความผิดพลาดเหมือนต้นร้ายแล้วปลายก็ดีคือตรงนี้ไม่ต้องคิดมากทุกคนเกิดขึ้นหมดไม่ใช่แค่เมย์คนเดียวนะคะมาต่อกันในวันที่30พฤษภาเลยดาวศุกร์
ค่ะ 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 ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชคคือบอกเลยนะว่า เดือนนี้เป็นเดือนวินาศการเงินล้วนๆเลยตลอดทั้งเดือนแล้วปลายเดือนเนี่ยมีโชคด้วยแล้วโชคมาจากวินาศโชคลับๆด้วยแล้วไม่ลับมากด้วยเป็นราชาโชคบางคนเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเจ๋งเป้งเลยมีลูกค้าเนี่ยนะมาออเดอร์เยอะเลยยอดเงินดีเลยพอคู่63คือได้ทวีคูณหรือคุณอาจจะไปได้วัตถุดิบหรือวัสดุหรืออะไรต่างๆที่คุณเอามาขายหรือว่าสต็อกที่คุณจะเอามาเนี่ยในราคาที่ถูกแล้วถูกลงเยอะมากทำให้คุณเองเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะได้รายได้เข้ามาจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วมันส่งผลทำให้คุณต่อยอดไปเรื่องอะไรพันธุเลยเพราะว่าพันธุตอนนี้ไปอยู่ในเรือนลาภะทำให้ในเรื่องของทรัพย์สินตอนนี้จากเดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการขยับขยายบางคนเริ่มไปดูคอนโดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มอยากจะปล่อยเช่าเริ่มคือเหมือนกับรายได้ตอนนี้คุณอยากจะหารอบทิศทางเลย พอมาถึงในเรื่องคู่ครองแล้วก็ตอนนี้ดาวประจำตัวดาวประจำตัวของดาวคู่ไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชคใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้คู่สนับสนุนดีมากไม่อยากทำอะไรอยากไปไหนอยากอะไรเหมือนคู่ตามใจเรามากคู่รู้สึกว่าจะเป็นห่วงเรามากเป็นพิเศษด้วยสำหรับคนโสดตอนนี้แล้วก็มีเข้ามาให้เลือกเยอะเลยแล้วบอกเลยแล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่คุณเลือกแล้วแต่คุณเองยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้พยายามคีปความสัมพันธ์ไว้ก่อนอย่าพึ่งกระโตกกระตากอย่าพึ่งไปเลือกและตัดสินใจเอาให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยว่ากันเดือนพฤษภาคมแล้วอยากฟังภาคต่ออ่ะ
อืม ที่พูดมาตลอดพูดมาทั้งหมดว่าคือ 12 ปีมีครั้งเดียว
ใช่
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะที่ริต้าเคยพูดไว้ว่าช่วงมีนาเมษาพฤษภาคมสำคัญมากๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตในช่วงของปีหน้าเนี่ยก็คือช่วงระยะเวลานี้เลยค่ะช่วงเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือน turning point ค่ะคือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยดาวดวงใหญ่ๆทั้งหลายมารวมตัวกันแล้วก็มาส่งผลมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่กลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้
โอ้โห
กลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้ค่ะถ้าคุณจำได้ริต้าเคยบอกว่าอ่ะตั้งใจนะว่าคุณอยากจะทำอะไรคือต้องเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนแปลงเอาอะไรออกไปบ้างต้องมีจุดเริ่มต้นต้องมีจุดจบว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณจะต้องเปลี่ยนใจของคุณแล้วคุณจะต้องตั้งใจแล้วว่าอยากจะมีอะไรใหม่ๆช่วงเมษาคือช่วงที่ว่ามันจะมีหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกให้คุณเจอมีหลายๆอย่างเข้ามาแล้วให้คุณรู้ว่าอ๋อมันมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วช่วงพฤษภาคมคืออะไรรู้ไหมคะช่วงพฤษภาคมตั้งแต่วันที่
ต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วนะ
16 พฤษภาคมปี 2023 จนถึงวันที่ 23 มิถุนายนปี 2024 คือวันที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนราศีพฤษภซึ่งเรือนราศีพฤษภคือเรือนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน 12 ปีเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะดาวพฤหัสที่แปลว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์เมื่อมาเจอกับดาวศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าความรักความสุขแปลว่าทรัพย์สินเงินทองที่มองเห็นเป็นรูปธรรมเมื่อมาเจอกันความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์ขยับขยาย แล้วมันดีอย่างไรคือมันไม่ใช่แค่ว่าดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้เนี่ย12 ปีมีครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีแค่ตรงนี้เมื่อตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาริต้าเคยพูดไว้ว่าเมื่อดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ริต้าบอกตั้งแต่วันที่8มีนาคมเนี่ยดาวเสาร์จะมีผลกับคุณไป2ปีครึ่งในส่วนที่แปลว่าความฝันจะกลายเป็นความจริง แล้วในเดือนเมษายนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสิ่งที่คุณจะทำจะต้องไปในทางไหนดีไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเราจะมุ่งไปทางไหนดีก็คือมันมีคำว่า solar eclipse หรือว่า new beginning ในเดือนเมษายนนะคะที่องศาที่29องศาที่แปลว่าจุดสูงสุดในจุดที่เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร ส่วนในเดือนพฤษภาคมเกิดอะไรขึ้นในเดือนพฤษภาคมเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้แล้วที่ริต้าบอกว่า12ปีเกิดขึ้นครั้งเดียวแต่เราจะไม่ได้เอาแค่ว่าพอดาวพฤหัสมาปุ๊บแล้วเราเอาวันนั้นเลยไม่ใช่ริต้าจะเลือกวันที่ดาวพฤหัสทำมุมที่ดีที่สุดในองศาที่ดีที่สุดที่เรียกว่า Galactic Center ซึ่งเป็นองศาของดาวพฤหัสโดยตรงแล้วที่ที่จะไปคือพิกัดของดาวพฤหัสที่องศานี้เช่นเดียวกันแล้วมันไม่ใช่แค่องศานี้อย่างเดียวแต่ว่าดาวศุกร์ที่แปลว่าดาวพฤหัสมาอยู่ตรงเกี่ยวกับดาวศุกร์เนี่ยริต้าจะต้องเลือกในวันที่ดาวศุกร์เขาไปอยู่ในเรือนราศีที่ทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสด้วยแล้วไปเลือกวันที่ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนราศีที่ทำมุมที่แปลว่าเจริญเติบโตไปข้างหน้าด้วย แล้วยังไม่พอ
อ่ะ
ช่วงเวลาที่ลิต้าเลือกคือเป็นวันที่ดาวเสาร์ทำมุม ที่ดีที่สุดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตภายใน2ปีครึ่งค่ะริต้าไม่ได้มั่ว
อยู่ในวันไหน
ริต้าทำ อยู่ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้จริงๆแล้วจะมีช่วงเวลา
โอ้โห
2 ช่วงเวลาแต่ริต้าจะบอกคุณ 1 ช่วงเวลาก่อน
อ่ะ
คือในช่วงระยะเวลานี้นอกจากจะมีสิ่งที่ริต้าบอกไปทั้งหมดแล้วยังมี
อืม
New Moon เกิดขึ้นค่ะ New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่
อืม
แล้ว New Moon ครั้งนี้คุณอยากทราบไหมคะว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ที่เรือนของราศีอะไร
อืม
ที่เรือนราศีพฤษภ
โอ้โหหลายเด้งเลยนะ
หลายเด้ง
อืม
มากๆริต้าถึงบอกคุณว่ามีนาเมษาพฤษภาให้คุณตั้งใจมากๆเพราะว่าสิ่งที่คุณทำไว้เริ่มต้นไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมันจะเห็นเป็นรูปธรรมแล้วเห็นเป็นรูปธรรมปุ๊บแล้วมันจะเห็นเมื่อไหร่จะเห็นเป็นตาม
อืม
step เลยค่ะพูดง่ายๆพฤษภาจะเป็นช่วงที่ว่า set zero แล้วเริ่มต้นเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปจนมิถุนาแล้วก็กรกฎาคมแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่จะเป็นความมั่นคงในปี 2024 สิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2024 แล้วก็เถิบไปอีกประมาณ 2 ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องเดิมหมดเลยเป็นเรื่องเดิมที่มันเกิดขึ้นช่วงเวลานี้ทั้งนั้นริต้าบอกแบบนี้นะคะให้คุณเข้าใจแบบนี้ค่ะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราศีของราศีเมษที่ก่อนจะมาถึงเรือนราศีพฤษภเนี่ยช่วงระยะเวลานี้คุณจะเห็นมีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วคุณจะสามารถรู้ได้ว่าอันไหนที่มันจะดีอันไหนที่มันจะทำให้คุณแบบว่าเติบโตไปข้างหน้าได้
อืม อืม
คุณจะมีความกล้าในการคว้าโอกาสแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภแปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเริ่มโฟกัส
อืม
ทุกอย่างจะช้าลงจะไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่ในเรือนของราศีเมษคือมันจะเหมือนเวลามีอะไรเกิดขึ้นจะเหมือนแบบพลุเลยแล้วก็แบบอุ้ยมีไฟอะไรต่างๆแล้วก็อุ้ยอยากจะทำเต็มไปหมด
แต่มันไม่ชัดไง แต่มัน ไม่ชัดไง
แต่มันไม่ชัดแล้วมันไม่ได้โฟกัสชัดเจนแต่เมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสย้ายมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะโฟกัสกับเรื่องไหนสิ่งที่คุณกล้าสิ่งที่คุณทำมามันจะเริ่มส่งผลให้คุณคิดว่าเหมือนคุณเอาพืชพันธุ์ไปปลูกแล้วมันจะค่อยๆงอกขึ้นมามันอาจจะไม่ได้เห็นชัดในเร็ววันแล้วก็ทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยไม่ใช่แต่ว่าคุณจะได้แบบยาวๆเก็บกินผลิตผลไปแบบยาวๆสิ่งที่คุณทำสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นความสุขสิ่งที่เป็นเงินทองของคุณซึ่งมันมีการขยับขยายริต้าบอกคุณแบบนี้ค่ะว่าให้คุณย้อนกลับไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนปี
อ่า
2011
โอ้โห
มาจนถึงมิถุนายนปี 2012 ในระยะเวลา1ปีตอนนั้นเกิดอะไรในชีวิตคุณที่ดีๆที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสทองที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนั้น
อืม
จะต่อยอด ริต้าบอกแบบนี้เลยว่า
กลับไปเปิดดูเลยอืม
จะ ต่อยอด กลับไปย้อนดูเลยว่า
อืม
เมื่อ12ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณในตอนนั้นจะต่อยอดค่ะในเดือนพฤษภาคมริต้าบอกคุณนิดนึงว่าไม่ใช่เจอแต่เรื่องที่เป็นความหอมหวานอย่างเดียว ในเดือนนี้จะมีการจบบางอย่างด้วย ในเดือนนี้จะมีดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวที่เดินช้าที่สุดเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ฉะนั้นมันก็ต้องเกิดกับการสูญเสียด้วยสิคุณอ้อย
เป็นดาวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ใช้คำว่าต้องมีการจากลาอะไรบางอย่าง
อ่า ต้องสูญเสียด้วย
ในช่วงใช่ค่ะในช่วงพฤษภาคมในช่วงเดือนเมษายน
อืม อืม
ปลายปลายเดือนเมษายนหรือว่าช่วงตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนเมษายนไปจนถึงพฤษภาคมริต้าให้เต็มที่ที่สุดเนี่ยคือไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่ใช่
อืม
จะต้องมีการ จบอย่างแน่นอนที่สุดอันนี้คือไม่มีข้อต่อรองแล้ว
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีการย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วคือมันเดินหน้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วคือเราต้องไปข้างหน้าคือถ้าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆคุณต้องยอมเสียสละบางอย่างหรือคุณต้องยอมที่จะตัดทอนบางอย่างออกไปจากชีวิตไม่งั้นมันจะไม่สามารถเติบโตได้เพราะว่ามันมีการเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีการทั้งทำมุมที่แปลว่า
อืม
call to action คุณต้องจัดการ
อืม
กับมุมที่บอกว่าเกื้อกูลรับสิ่งที่ดี
อืม
พร้อมๆกันเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่มันเป็น turning point มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือตอนนี้รู้สึกว่ารู้แน่นอนเลยว่าชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนแน่นอน
อ่ะ
แต่คือตอนนี้มันอยากมีพลังใจอยากจะต้องทำยังไงจะต้องทำอะไร
อ๋อ ต้องอยากมั่นใจไงอยากมั่นใจมากกว่านี้
อยากมั่นใจในชีวิตแล้วลิต้าบอกได้เลยว่าคนที่มีองศาใน
อืม
องศาของคุณนะคะตั้งแต่1ถึง10องศาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย
อืม
คุณอยากรู้ว่าคุณมีองศาอะไรตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าดวงของคุณมันมีดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างแบบเยอะมากมายแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วคนที่อยากจะไปมูอยากจะเอาพลังงานไปตรงที่ริต้าบอกแบบนี้เนี่ยอยากจะไปมูขั้นสุดที่แบบ
อ่ะ
ถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการมูยัน DNA ในแบบที่ริต้าเคยพาไปแล้วเนี่ยอยากจะไปครั้งนี้เนี่ยให้ add Rita by DNA เข้ามาแล้วส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเข้ามาริต้าจะเช็คดวงให้คุณก่อนว่าสมควรที่จะเราจะไปด้วยกันไหมการไปครั้งนี้ริต้าอธิษฐานว่าคนที่ไปแล้วจะเกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด
อ่า อืม
จะได้ไปด้วยกัน
อืม
แต่ถ้ายังไม่ได้ไปด้วยกันอยากจะฝากไปมูได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันพูดง่ายๆตอนนี้ช่วงที่พีคที่สุดของปีในการมูในการขออธิษฐานในการ
อืม
manifest หรือว่าในการตั้งจิตอะไรก็แล้วแต่ช่วงที่พีคที่สุดคือช่วงกลางปีนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือดีที่สุด
เท่ากับว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่คุณลิต้าเนี่ย จัดแน่นอน
จัดแน่นอน
วันที่เท่าไหร่คะขออีกรอบ
24 ถึง 27 พฤษภาคมนะคะคือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีคนอยากไปเยอะมากแล้วที่ผ่านมาเขาบอกเสียใจมากเขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไป
เยอะมาก เขามาทีหลังเขามาฟังทีหลัง
ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งริต้าบอกแล้วว่าต้องกดไว้เลยเพราะบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยไปไม่ทัน
มาฟังทีหลังแล้วเลยไปแล้ว
ส่งมาไม่ทันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นยังไม่ได้กดไว้เลยแต่ถ้าใครกดไว้แล้วไม่ต้องกดซ้ำเดี๋ยวมันหลุดออกไป
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น @rita by DNA นะคะริต้าจะเช็ควันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณก่อนว่าโอเคไหมควรจะไปด้วยกันไหมไม่ได้รับทุกคนเหมือนเดิมทริปหนึ่งเนี่ยสูงสุดเนี่ยแค่30กว่าคนเอาเต็มที่สูงสุดละได้แค่นี้เท่านั้น
อ่ะ ต้องชิงโชคเข้ามา
<laughs> ได้แค่นี้เท่านั้นจริงๆเพราะทุกคนที่ได้ไปทุกคนก็คือจะได้เจอริต้าตัวเป็นๆเลยแล้วก็คุณก็จะได้คุยเรื่องดวงของคุณริต้าจะบอกภาพรวมของดวงของคุณให้คุณฟังด้วยว่ามันจะไปทางไหนแล้วควรจะต้องทำอย่างไรนะคะใครสนใจก็
<laughs> นะ
@rita by DNA นะคะ
ด่วนด่วนเลยนะคะเพราะว่าต้องจัดเตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครส่งมาก่อนแล้วก็คือโอเคก่อนแล้วก็จัดการก่อนเพราะว่าริต้าต้องส่งชื่อไปที่ที่จะไปเนี่ยก่อน15วันคนถามว่าไปที่ไหน ไปที่เมืองมรดกโลกค่ะ
โอ้โหน่าไป
ไปที่เมืองมรดกโลกค่ะเมืองที่มีเขาเรียกว่าทรัพย์สินอยู่ทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินแล้วก็ในน้ำเยอะแยะ
ค่ะ กลับมาได้มรดกแน่นอน
มากมาย
<laughs> นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
@rita by DNA นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ